สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผมอ.ดำรง อยู่ในช่องทาง หวยไทยศูนย์ถึงเก้าหรือว่าช่องทาง YouTube ก็จับแพะชนแกะครับผม ทางเฟซเฟซบุ๊กก็เพจ Facebook ก็หวยไทยศูนย์ถึงเก้าเช่นกันครับ ก็คลิปนี้ก็ ของวันนี้ที่ลงช้าหน่อยนะครับผมนะรู้สึกว่าผมจะลงมาประมาณวันที่สิบห้านะครับ ลงประมาณวันที่สิบห้านะ ก็ท่านก็อาจจะ หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะซื้อยากหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีแต่หวยที่มันปิดๆทั้งนั้นเลย นะครับผมหวยดังๆทั้งนั้นเลย ก็สมาชิกในกลุ่มก็ถูกกันเยอะครับผมนะก็ได้กันเยอะเพราะว่าผมลงให้ก่อน ที่หวยจะออกเป็นสิบ สิบวันนะครับผมเป็นสิบกว่าวัน เพราะว่าในกลุ่มสมาชิก ไลน์ ทั้งกลุ่มทั่วไปหรือว่ากลุ่มที่ปิด ที่ร่วมทำบุญกับผมนั่นแหละครับผมคือกลุ่มปิดนะครับผมนะใครทำบุญมาผมจะเอาเข้ากลุ่มปิดตรงนั้น เพื่อเป็น หาแนวทางดีๆให้สมาชิกนั่นแหละครับผม ตรงนั้นเพราะว่าท่านทำบุญมา อีกกลุ่มนึงก็กลุ่มทั่วไปคือสามารถเข้าได้นะครับผมนะ สามารถเข้าได้ แล้วแต่ท่านจะดึงสมาชิกเข้าก็ตรงนั้นผมก็อนุญาตให้ ดึงเพื่อนๆเข้าแต่บางคนบางทีเข้าไปแล้วก็ลง รูปโป้งรูปโป๊ที่มันไม่เหมาะสมนะครับผมนะ ที่ไม่เหมาะสมผมก็ให้ลบออกแล้วก็เคลียร์ทิ้งไปเลยครับผม ลบสมาชิก ทิ้งไปเลย ตรงนั้นใครเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ให้รู้ว่ามันเป็นแนวทางแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเอาไปโฆษณาหาเว็บโน้นเว็บนี้ไปลง นะครับผมนะ บางคนก็เอาเว็บที่มัน สิบแปดบวกขึ้นไปลงมันไม่ไหวครับผมนะ เป็นเป็นกลุ่มที่แบบว่าทำบุญกันก็พยายามทำให้มันกลุ่ม ให้มันมีชีวิตชีวาไม่ใช่ว่าจะไปให้มัน สิ่งไม่ดีเป็นอัปมงคลกับช่องอะครับผมนะกับ กลุ่มเรา ก็งวดที่ผ่านมาก็ครับผมผมจะเน้นไปที่แปดสี่หกสี่ แปดหนึ่งแปดสอง หกหนึ่งหกสองครับ ตัวเลขที่มายังไงก็ เดี๋ยวจะคุยกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ มาเกย เกริ่นกันนิดนึง คือ การสร้างพระประธานครับผม ผมจะสร้างพระประธานนะครับผมนะตามนี้นะครับผมนะ ร่วมสร้างพระประธานขอเชิญ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างพระประธานหน้าตักกว้างสองเมตรสูงสามเมตรณวัดป่าสวนสมุนไพร บ้านเหล่าฝ้ายตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับผมผู้ประธานผู้ดำเนินสร้างนะครับผมนะ พระอาจารย์จีรศักดิ์ผมผลสัมปันโนครับผม ผมดำรงกระจักรกรวิภากระจักรครับช่อง YouTube จับแพะชนแกะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ทองสาจันดีนะครับเบอร์โทรศัพท์นายคำดีอาจหารนายสุริศมาศขาวไวยากรณ์วัดนะครับผมนะ เลขที่บัญชีครับผม เลขที่บัญชีผมชื่อนายดำรงกระจักรครับธนาคารกรุงไทยนะครับผม สามารถสอบถามผมได้ในเบอร์โทรศัพท์ ตามที่แจ้งในตรงนี้นะครับผมนะตามที่แจ้ง ได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาส พระอาจารย์ศิรศักดิ์ผลสัมปันโนและผู้ใหญ่บ้านทองสาจันดี เรียบร้อยแล้วว่า เราจะร่วมสร้างพระประธานด้วยกัน หน้าตักกว้างสองเมตรสูงสามเมตรนะครับผมนะ ทีนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขของ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับผมหกสามนะผมวางตัวเลขไว้เลยนะครับ วางตัวเลขไว้เลยนะอาจจะทำให้คลิปมันสั้นนิดนึง ถ้ามันอันนี้มันก็ยาวแปดตัวนี้ครับผมแปดบวกแปดเป็นสิบหกครับได้หกตัวเดียวครับเอาหกตัวเดียวนะครับผม นะหลักสิบตัดทิ้งนะครับผม หกบวกหกครับเท่ากับสิบสองครับหกตัวนี้นะครับผมหกบวกหกเท่ากับสิบสองตัดหนึ่งทิ้งกันสิบสองครับไอ้สองครับผมหกกับสองวางหกกับสองวาง ส่วนสี่ สาม สองมาจากไหน ตัวนี้สมาชิกในกลุ่มอาจจะรู้นะครับผมนะสี่ ห้า หกมาจากไหนเลขเท่ากับสิบครับผม นะครับผมนะเลขเท่ากับสิบเดี๋ยวผมจะตัดให้ครับสมาชิก ที่ดูผมใน YouTube ผมจะตัดให้จับชุดก่อนครับผม หกสี่ครับ หกห้าโอ้ยอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผมนะกล้องนะ หกหก สองสี่สองห้า สองหก ฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้นะ หกสี่ หกสาม หกสอง อ้าวตัวนี้จะสองอีกแล้ว เลขสองนะครับผมนะสองสี่ สองสาม สองสองครับผม นี่นะครับผมนะคนละสูตรนะครับผมนะคนละสูตรนะแต่ตัวจับชุดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ทำเหมือนเดิมผมบอกให้คลิปก่อนผมบอกให้ท่านไปทำ หาซื้อเรียงเบอร์มา ย้อนไปสักสามปีสี่ปี ทำอย่างที่ผมบอกมันจริงไหม ปีหนึ่งอาจจะหลุดสักงวดหนึ่งสองงวด เนี่ยครับผมตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้ ท่านไม่ต้องไปอะไรมากมายครับถ้าท่านอยากจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ท่านทำอย่างที่ผมบอก มีหกกับสอง มีหกกับสอง ท่านอาจจะถูกเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าท่านอาจจะถูกเลขท้าย ครั้ง ที่หนึ่งที่สองเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สอง ทุกครั้งครับผมนะทุกครั้ง มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ถูกเลย เนี่ยอย่างเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับผมนะ เนี่ยผมเน้นไปแปดหนึ่ง แปดสอง มันมีไหมครับเนี่ยแปดสองมีนะครับ เห็นไหมเปรียบเทียบให้ดูครับผมเน้นไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง หกสองอย่างนี้ บางทีมันก็อย่างว่านั่นแหละครับผมนะ ถ้าเรายังไม่มีดวงมันก็ อันนี้เราต้องอาศัยดวงหน่อยการที่จะมีดวงมีโชคมีลาภมันก็ต้องการทำบุญหน่อยนะครับผมนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วท่านจะไปถูกรางวัลที่หนึ่งมันสะสมบุญด้วยครับผม ว่าผมจะลองตัดตัวเลขให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับผมนะ ตัดสมาชิกตัวเลข ไอ้ตัดตัวเลขให้ท่านสมาชิกดูว่างวดนี้ผมจะตัดตัวไหน ผมจะตัดให้นะครับผมนะผมจะตัดให้ท่านไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะครับผมนะขอให้มี ขอให้มีนะครับผมนะขอให้มีนะ ถ้าเป็นชุดนี้ครับผมผมจะตัดให้อยู่ที่ อะไรล่ะ ชุดซ้ายมือก่อนนะครับผมนะ สองสามครับ ชุดซ้ายมือนะครับผมสองสามนะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับถ้าหวยเบิ้ลครับผมอันนี้คือบอกว่าถ้าหวยเบิ้ลนะครับผมนะ ถ้าหวยเบิ้ล สองสองสองสาม แล้วหกสี่มีไหมครับสองสี่มีไหม ผมจะบอกอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมมาตัดฝั่งนี้ก่อนครับ ส่วนฝั่งนี้ผมตัดอยู่ที่ตัวนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ สองสี่ครับ ฝั่งนี้สองสี่นะครับผมนะ
หน่อยปิด
แล้วก็ฝั่งนี้
เปิดต้มน้ำแม่เลยใส่แก้วก่อนนะล้างซะก่อนละแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับศูนย์สามหก ศูนย์สามหก ตัวนี้ครับผม
หม้อต้ม
สองสี่กับสองหกครับ ฝั่งนี้ผมตัดที่สองสี่กับสองหกเดี๋ยวนะครับผมนะ สี่ห้าหกสี่ห้าหก หกห้านี่คือจะเป็น อืมเดี๋ยวนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งไม่มี ชุดนี้ครับผม ยังอยู่ตรงชี้ชุดชุดเดิมนะครับผมนะหกสี่ครับผมหกสี่สองสี่สองหกครับผมนะ ฝั่งนี้นะครับผมหกสี่สองสี่สองหก ส่วนฝั่งนี้ จะอยู่ที่ เหมือนกันครับผม นี่นะครับผมนะหกสามสองสามครับ จะดึงตัวเลขไม่กี่ชุดครับผมดึงตัวเลขไม่กี่ชุด หกสาม หกสี่ ก็ สองอ้าวสองหกเออมันขึ้นไปสูงเหลือเกิน สองหก สองสองสองสามครับผม แล้วก็สองสี่ นี่นะครับผมนะผมตัดให้แค่นี้ครับผมนะ ผมตัดให้แค่นี้ ส่วนตัวแล้วผมชอบตัวไหนครับ สมาชิกถามผม ผมชอบตัวไหนเหรอครับ ส่วนตัวนะครับผมสองกับหกนี้จะไม่มาคู่กันครับผมสองกับหกจะไม่มาคู่กันนะครับ สี่ ห้า หก สองกับหกจะไม่มาคู่กัน จะไม่มาคู่กันผมตัวนี้นะครับผมนะ ที่ผมชอบส่วนตัวแล้วก็ตัวนี้ครับ คือคือชอบส่วนตัวนะครับผมนะหาหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะครับหกสาม ตัวนี้ก็ตัวรองไปถ้าไม่มีหกสามแผงไหนไม่มีหกสามก็สองหกหกสองเนี่ยนะครับผมสองสองนี่ก็ ไม่ต้องไปเน้นนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสนะ ส่วนตัวตัดครับผม ตัวตัดท่านบอกว่าท่านอยากนี่ตัวไหน ก็ ถ้าหวยดับนะครับผมนะ ตามสถิติหวยดับก็คือว่าเก้าบวกเก้าเนี่ยก็คือว่าจะเป็นดับหลักร้อยนะครับผมคือดับแปด สองบวกไอ้หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สองดับหลัก สิบบนนะครับผมนะ สี่บวกเอ้ยเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สี่ดับหลัก หน่วยบนครับผม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมท่านก็ต้อง ถ้ากลับนะครับสี่ สองนะครับผมนะถ้าซื้อบนก็ ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือสี่ สองครับผม สี่ สองนะอย่าให้มีเลขสองอยู่ในตำแหน่งหลักสิบครับ ก็ถ้าตัวนี้ก็สาม สองครับผม ประมาณนี้นะครับหก สองประมาณนี้นะ ดับตามหลักนะครับผมดับตามหลักนะ ส่วนหวยตัดมายังไง หวยตัดมันก็มีง่ายๆครับผมนะ ตัวนี้จะมีอยู่ที่สองกับสาม นี่ที่หวยมาตัดสองกับสาม อีกชุดหนึ่งก็มี ศูนย์ สาม หก นี่ หวยตัดและอีกชุดหนึ่งมีที่ สี่ ห้า หกเนี่ยสี่ ห้า หกเนี่ยผมเอามาจับชุดตัวนี้ให้ นี่ครับผม ส่วนตัวชอบฝั่งไหนครับชอบฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันครับมันก็มีหวยเหมือนกันหมดนั่นแหละครับผมเนี่ย เนี่ยเหมือนกันหมดครับหกสองก็มีสองหกเนี่ยไม่มีแค่หกสามสาม สองสามแค่นั้นเอง เหมือนกันครับผม เหมือนกันนะครับผมนะ ตัวตัดครับนี่สองกับสาม สองกับสามนี่ ต้องมาตัวหนึ่งครับ ต้องมาตัวหนึ่งนะครับสองกับสามผมเลยดึงสามมาเนี่ย ในชุดนี้มีสามแค่ตัวเดียวหกสามสองสาม สมาชิกในกลุ่มผมก็สองตัวนี้ครับให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดู เผื่อท่านจะมีโชคมีลาภ นี่นะครับผมนะผมตัดให้ก็ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านนะครับผมนะ หนึ่งทับเจ็ด หกสามครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับผมนะ ไอ ดี ศูนย์ แปด สี่ หก หก สาม แปด เก้า สอง ห้า ครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมนะ ตัวนี้ ไอ ดี ไลน์ ผม เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ครับ ท่านแอดมา หาผม ผมบวกเพื่อนๆปุ๊บ ผมส่งรูปการ์ตูนไปปุ๊บ ท่านก็ต้องตอบกลับผมด้วยนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าผมให้ผมส่งรูปการ์ตูนไปยิ้มอยู่คนเดียว ท่านอยากเข้ากลุ่ม ท่านอยากอะไรยังไงก็ ส่วนฮานอยวันนี้ท่านก็บวกไปนะครับผมนะ สมาชิกในกลุ่มก็บวกบวกกันทั้งนั้นเลยครับผม หลายวันแล้วครับ เป็นสิบกว่าวันแล้วครับ เนี่ยบวกกันทั้งนั้นเลย ฮานอยก็มีไม่กี่ชุดหรอกครับผม บางวันก็แค่ เจ็ดแปด ชุดละ ตัว เด่นผมก็ให้วันนี้ผมก็ให้เด่นที่สี่นะครับผมนะ ก็ข้างล่างก็ออกห้าสี่มา เก้าแปดศูนย์ ในแปดศูนย์ในชุดจับชุดให้ก็มีเก้าแปด หลักร้อยก็มีเจ็ดเก้าแล้วก็ เจ็ดเก้าสองครับ หลักร้อย วันนี้ก็มีเก้า ในตัวจับชุดก็มีแปดศูนย์ แปด หนึ่ง เห็นไหมล่ะครับ แล้วก็ตัวสี่ เลขสี่นี่คือตัวรูดตัววิ่งตัวอะไรนั่นแหละครับผม ก็บอกว่าท่านก็ ไปหยิบจับดูของฉลากแต่ละประเทศ ส่วนหวยลาวพรุ่งนี้ อืมเขาออกยังไงไม่รู้ วันนี้รู้สึกว่าวันที่สิบเจ็ดก็ออก ผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลย พอดีเห็นใน YouTube ในสมาชิกเขาแอดมาบอก เอาอาจารย์หวยลาววันนี้ออกเลย ไม่รู้เรื่องรู้ไทยเลยครับ นะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย เพราะว่าเขาเลื่อนหวยออกยังไง ไม่เหมือนไทยครับ ถ้าไม่ติดโควิดก็ถึงเลื่อนครับผมนะ โอเคนะครับ ผมขอให้สมาชิกทุกๆท่านรู้ว่านี่คือเป็นแนวทางแค่นั้นเอง ส่วนจะมาไม่มาหรือว่าเลขตรงใจท่านไหม ผมไม่สามารถ ไปเดาใจท่านได้ ขอให้ท่านพิจารณาดูว่าตัวเลขต่างๆมันมีที่มายังไง แค่นั้นครับผม เฮงๆครับผม สวัสดีครับ